วันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม 2021 ในเช้าวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณเช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้มี ภารกิจที่จะต้องไปร่วมเสวนาทางศาสนา กับทางวัดพระเชตุพน ที่เขาจะมีพิธี อะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องฤาษีดัดตนแล้วก็เรื่องเสวนาทางธรรม ก็จะไปที่นั่นก็ได้ ร่วมจิตใจกันถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้แต่ทว่าวันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่อีกวันหนึ่ง ก็เนื่องจากเคยมี ประชาสัตบุรุษของพวกเราเนี่ยมาถามบอกว่า สวดภาวนาไม่ค่อยได้ที่เป็นแบบนี้เนื่องจากว่ามีสิ่งรบกวนมากมายเหลือเกิน มีเรียกว่าสมาธิหลุด ไม่สามารถมีที่จะภาวนาได้เลยอย่างนี้เป็นต้นวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราระลึกถึงนักบุญที่ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่ง ก็คือนักบุญเทเรซาแห่งพระเยซู ก็คือเทเรซาแห่ง อาวิลานั่นเองเราไม่ค่อยคุ้นเคยมากนักก็จริงนะครับเพราะว่าเราจะไป คุ้นเคยกับนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูแต่นี้เราเรียกสั้นๆว่า นักบุญเทเรซาแห่ง พระเยซูคริสต์นะครับแห่งพระเยซู ก็อยู่ในช่วงศตวรรษที่ 16 นั่นเองท่านเกิดในปี 1515 ค.ศ.นะครับก็หลังจากนั้นอีก2ปี ก็เกิดการปฏิรูปศาสนาจักรของโปรเตสแตนต์ มาร์ตินลูเทอร์ได้แยกศาสนาจักรออกไป อย่างไรก็ตามเทเรซาเกิดมาในยุคที่พระศาสนาจักรกำลังต้องการการปฏิรูปอย่างมากทีเดียวเพราะว่าทั้งภาคการเมืองทั้งภาคศาสนาจักร ก็จะมีลักษณะของการหลงไหลในอำนาจหลงไหลในความฟุ้งเฟ้อ และมีการคอร์รัปชันอย่างมากซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากยุคปัจจุบัน ในวันนี้นะครับเทเรซาแห่งอาวิลา จึง เป็นรูปแบบของ ซิสเตอร์ คาเมไลท์ ที่คาเมไลท์ที่ไม่ได้สวมรองเท้านะครับเป็นการปฏิรูปศาสนาจักรแล้วเราก็โชคดี ที่ในประเทศไทยของเราก็มีอารามเช่นนี้ทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชายอารามของ คาเมไลท์ที่ไม่สวมรองเท้าที่ถนนคอนแวนต์กรุงเทพก็อายุ 96 ปีแล้วแล้วนอกนั้นเรายังมีที่ นครสวรรค์ เรายังมีที่จันทบุรีเรายังมีที่สัมพราน ที่สัมพันธ์ยังมีทั้งสองแห่งนะครับก็คือของฝ่ายชายด้วย และนอกนั้นยังมีนักพรตชาวไทยที่ไปตั้งที่กาเลรอบที่ประเทศออสเตรเลียอีกวันนี้เราต้องคิดถึงพวกนักพรต เหล่านี้เป็นต้นนะครับเราจะภาวนาให้ในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้เพราะว่าชีวิตจริงของเราเนี่ยที่เป็นประชาสัตบุรุษ เวลาการสวดภาวนาของเรานี่เรียกว่าน้อยจริงๆและถ้าเราจะทุกข์จะร้อนเรามีปัญหาอะไรต่างๆเราก็มักจะไปที่นี่แหละเขาเรียกว่าชีลับ หรือว่าอารามคาร์เมไลท์หรืออารามที่เขา มีชีวิตแบ่งเพ่งพิษ ที่เรียกว่าจิตภาวนาชั้นสูงเราก็จะบักไปขอคำภาวนา จากบรรดานักพรตเหล่านี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นเราจึงต้องถือว่าเป็นรากฐานเป็นรากแก้วที่สำคัญของชีวิตพระศาสนาจักร และวันนี้แม้ว่าเราจะได้ยินเรื่องราวของเทเรซาแห่งอาวิลา อย่างมานับไม่ถ้วน และเราก็เล่าชีวิตแบบไม่จบแต่ว่าทุกครั้งที่ได้มีโอกาสได้มาฟื้นฟูกับชีวิตของเทเรซาอาวิลาทีไร เราก็ทำให้ต้องคิดถึงตัวเราเอง ด้วยความจริงท่านเป็นนักปราชญ์ศาสนาจักรเพราะได้เขียนได้สอนแม้กระทั่งว่าได้บรรยายปาฐกถาธรรมได้เทศอย่างมากมายแล้วเขียนผลงานสำคัญมากนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ปราสาทแห่งชีวิตภายในคือการเดินเข้าปราสาทไปสู่ พระเจ้าเป็นชั้นๆเป็นแต่ละชั้นเนี่ยขึ้นไปอย่างไรเหมือนกับเป็นการ ไต่เต้าขึ้นไปแต่ละชั้นนะครับสมัยนั้นคงไม่มีลิฟต์ที่เราจะขึ้นสวรรค์โดยตรงมันต้องค่อยๆเดินไปทีละก้าวนะครับ แล้วก็นอกนั้น เทเรซาอาวิราได้เขียน หนังสือสำคัญก็คือหนทางแห่งความสมบูรณ์ครบครัน แล้วก็ยังมีจดหมายอีกมากมายที่นับไม่ถ้วนในบทเขียนของท่าน ดังนี้เป็นต้นนะครับเราจึงวันนี้น่าจะมาทบทวนหน่อยเพื่อจะช่วยเราในการ คิดถึงเรื่องชีวิตภาวนา ถ้าไปเทียบกันแล้วก็ทางพุทธ เขาก็ไม่ต่างอะไรกันมากในการที่ทำวิปัสสนาชีวิตสมาธิแบบพิสเพ่งหรือว่าเราเรียกง่ายๆว่า contemplative เรื่องราวของเทเรซานี่ก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะครับถ้าเราได้มาฟัง เกิดในครอบครัวของหมู่บ้านเล็กๆที่อาวิลาที่สเปนเราต้องวาดภาพในเบื้องหลังซะก่อนนะครับ ว่าในยุคนั้นบทบาทของสตรีนี่ค่อนข้างน้อย มากที่สุดก็คือเตรียมตัวที่จะเป็นแม่บ้าน แล้วก็ใช้ชีวิตครอบครัว แล้วก็เป็นแม่ศรีเรือนเป็นแม่บ้านแม่เรือน ก็ประมาณนี้แหละ พ่อของเทเรซาเป็นบุคคลที่ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดและมีความซื่อตรงมากต่อชีวิตและสอนลูก เรื่องการเผชิญความจริง และห้ามโกหกเด็ดขาด สังคมปัจจุบันมันอาจจะตรงข้ามเพราะด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆคนก็เลยมักจะไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและไม่กล้าเผชิญความจริง ก็อาจจะมีเรื่องราวที่เราเผชิญแล้วเราก็จะรู้ เทเรซานั้นด้วยความจริงแล้วมี พี่ชายคนหนึ่งพี่น้องสองคนนะครับ ชื่อโรดริโกนี่เป็นพี่ชาย และเติบโตมาต้องถือว่าอยู่ในตระกูลที่ดีดีทีเดียวแหละ มีกินมีอยู่บิดาก็มีงานการงานที่ดีแล้วเป็นคนซื่อตรง ส่วนแม่ของเทเรซานั้นเป็นประเภทแค่ว่า ชอบบรรยากาศที่โรแมนติกหน่อยชอบแต่งตัวชอบอ่านหนังสือแฟชั่นชอบอ่านหนังสือนวนิยายอันนี้ของโปรด แต่ตรงข้ามเลยกับ พ่อของเทเรซานะครับ ฉะนั้นแม่ก็ อ่านหนังสือเสร็จแล้วก็มักจะซ่อนไว้ แต่วันหนึ่งเทเรซาก็ เห็นแหละ เห็นหนังสือพวกนี้ชอบนะเป็นผู้หญิงที่ธรรมชาติของผู้หญิงธรรมดามาก ก็คือชอบพวกโรแมนติกชอบอ่านพวกแฟนซีพวกอ่านแฟชั่น แล้วพอเทเรซาก็คล้ายว่า เลียนแบบตอนนั้นอยู่ในวัยสาวอันนี้เป็นเรื่องปกติ ที่ ผู้หญิงสาวคนหนึ่งแล้วตัวเองมีความงามในตามธรรมชาติอยู่แล้วความสวยเทเรซาเป็นคนสวยนะ ฉะนั้น ก็เลยอ่านหนังสือแฟชั่นก็เลียนแบบทั้งหลายทั้งปวงอยากใช้น้ำหอมแพงๆเครื่องประดับหรูๆแต่งตัวดีแต่งตัวดีแต่งตัวเหมือนกับว่าก็ใฝ่ฝันเหมือนกันอยากจะ ได้เป็นที่เรียกว่า แฟนคลับของชายหนุ่มทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็เป็นจริงนะครับมีใครๆก็มุ่งมั่นปรารถนาหมายปองว่างั้นเถอะกับเทเรซาแล้วตัวเขาเองเขาก็ชอบด้วย แต่ถ้าว่าเวลาเขาอ่านหนังสือพวกนี้ เขาก็ จะไม่หลบหลบซ่อนๆแบบบิดาแบบแม่เขานะฮะแต่เลยอยากจะไปบอกกับพ่อเขาด้วยความซื่อตรง เพราะว่าพ่อสอนตลอดเวลาห้ามโกหก ห้ามเผชิญความจริง แล้วเทเรซาตอนแรกๆก็กลัวแหละ กลัวความเคร่งครัดของผู้ที่เป็นพ่อพ่อนี่เคร่งครัดมากแต่ถ้าว่าก็ไปพูดกล้าเผชิญความจริงว่า ชีวิตฉันเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็เรียกว่าโชคไม่ค่อยดีนะครับแม่เทเรซาก็จากไป เมื่อจากไปเทเรซาก็ชักคว้างเหมือนกันนะเพราะว่า จะทำอย่างไรดีแล้วตัวเองก็ ใช้ชีวิตที่ค่อนข้างที่จะฟุ้งเฟ้อหรูหราชอบแต่งตัว แล้วก็ยังติดนิสัยแบบนี้ทีนี้ต้องเติบโตอยู่กับพ่อแล้วล่ะพ่อแม่จากไป แล้วไม่รู้จะทำอย่างไร แต่ว่าขออนุญาตเล่าตรงถึง ความเชื่อในเบื้องต้นก่อน <coughs> เนื่องจากเป็นคริสตชนแค่ว่าครอบครัวดีอ่ะ พ่อแม่อาจจะมาสอนแล้วก็สวดภาวนาบ้างตามธรรมเนียมวิถีของคริสตชนนี่แหละ แต่ก็มีความเชื่อตั้งแต่เด็ก แล้วก็อ่านมากเลยเพราะว่าเนื่องจากไม่ได้ออกไปไหน ในสังคมมากมายนักแต่ว่าอยู่ที่บ้านก็ชอบอ่านกับพี่ชายนี่แหละดูโรดิโก้เนี่ย โรดิโก้ก็อ่านไปอ่านมาชอบอ่านประวัติเรื่องราวนักบุญ มากทีเดียว แล้วเมื่ออ่านตรงนี้ ก็เสร็จแล้วก็เห็นว่านักบุญหลายคนก็จบชีวิตได้พบพระเจ้าความมหัศจรรย์ของชีวิตนักบุญอะไรต่างๆมากมายก็เลยมาคิดบอกมาถามพี่ชายถามโรดริโก้ว่าเฮ้ยนี่ พี่เราอยากไปพบพระเจ้าไหมฉันเห็นวิธีแล้ว โรดิโก้ก็ถามว่าแล้วเราจะพบได้ไงนะพระเจ้าเทซาบอกอ่านดูแล้วหลายคนต้องตายก่อนนะเราตายเป็นมรณสักขีด้วยนะถ้าเราอุทิศชีวิตเนี่ยเราจะไม่กลัวความตายนะ ฉะนั้นในช่วงนั้นก็มีการ บุกรุกหรือว่าเบียดเบียนทางศาสนาก็ว่าได้จากพวกแขกมัว ฉะนั้นพวกแขกมัวนี่ทารุณมากนะครับแล้วก็ต่อต้านคนที่ถือต่างความเห็นต่างฉะนั้นเขาตกลงกับพี่ชายว่าเราไปเป็นหมอสักขีกันดีกว่าคือไปตาย ก็จะเดินทางไปในเขตของแขกมัวเนี่ยแหละ ไปเพราะว่าถ้าเขาจับไปฆ่าเราจะยืนยันความเชื่อของเราเป็นคริสตชนนี่นะครับความกล้าหาญมีตั้งแต่เด็ก เมื่อออกไปแล้วก็ไปเผชิญหน้า ไปเผชิญหน้ากับ กำลังจะไปเผชิญหน้าครับยังไม่ได้ไป ว่า เจอลุงซะก่อน คุณลุงตกใจมากบอกเข้าไปในเขตอันตรายจึงพากลับก็กลับมาอยู่บ้านก็กับพี่ชายไม่รู้จะไปเล่นกับใคร ก็ไปเล่นโดยการที่สร้างโรงสวดสร้างอารามสร้างอะไรแบบนี้เป็นต้นก็เหมือนกับเด็กๆในสมัยนี้ที่ครับเด็กเล็กๆหลายคนก็เด็กผู้ชายก็ชอบเล่นเป็นถ้าคุณพ่อถวายมิสซานี่เราอาจจะเคยเจอนะครับประสบการณ์แบบนี้ส่วนผู้หญิงบางทีก็ไปเล่นเป็นแม่ชีเป็นซิสเตอร์อะไรก็มีเหมือนกันเอาผ้ามาโพกหัวอะไรอย่างนี้เป็นต้น เทเรซาก็ทำแบบนั้นอยากจะสร้างอารามเป็นที่สวดแต่ก็สร้างไม่พอต้องไปหาเศษอิฐเศษอะไรมานี่เป็นเรื่องขำๆแต่เวลาพอเติบโตขึ้นมาสักนิดหนึ่ง ก็อยู่ในวัยสาวเต็มที่เนี่ยแล้วแม่ก็จากไปคุณพ่อนี่สิ ก็ชักห่วงใยซะแล้ว ห่วงใย ว่าจะทำยังไงกับเทเรซาดี ก็เลยผลที่สุดคิดว่าน่าจะไป ฝากไว้กับที่ อารามนักบวชสักแห่งหนึ่งให้ได้เรียนรู้ในการเย็บปักถักร้อยในการ เรียนรู้ถึง ชีวิตการเป็นแม่บ้านแม่เรือนอะไรต่างๆก็เลยไปฝากไว้กับซิสเตอร์ที่อาราม เขาเรียกว่าอาราม ออกัสติเนียนนะครับไปที่นั่น ก็ประทับใจนะประทับใจในตัวซิสเตอร์ที่นั่น แล้วก็ได้ถามและบังเอิญโชคดีที่ได้ซิสเตอร์ที่เป็นแบบอย่างได้สอนแต่เทเรซาคงกำลังสับสนเหมือนกันนะว่าช่วงนั้น ชีวิตจะเลือกอะไรดี จะแต่งงานหรือจะแต่งงานก็กลัวเดี๋ยว มีชีวิตที่ แบบแม่ตัวเองดังนี้ จะไปบวชเลยโอ้ชีวิตเดี๋ยวคงไม่สนุกละมีอาจจะต้องไปเผชิญ กฎเกณฑ์ที่ไม่สนุก แรกๆนี่ก็ไม่ชอบนะ การมานั่งคิดดูแล้วเป็นใช้ชีวิตเป็นซิสเตอร์นี่มันคงไม่ไหวละ แต่ในที่สุดแล้วก็ทีละเล็กทีละน้อยเอ๊ะ ชักประทับใจชักคุ้นเคยจากเห็นแบบอย่างที่ดีจากเห็น ชีวิตเลยตัดสินใจที่สุดเลย ว่าอยากจะไปเป็นนักพจน์ดีกว่า ไป แรกๆเหนื่อย กว่าจะรู้จักพระเยซูคริสต์ได้กว่าจะเพราะมันจิตใจไม่สงบไงตัดสินใจไปบวชเป็นคาร์เมไลท์ด้วยซ้ำไป แต่คาร์เมไลท์สมัยนั้นก็อาจจะใช้ชีวิตที่ก็อย่างว่านะเป็นสังคมนักบวชอาจจะไม่ได้ตามที่ตัวเองปรารถนา ก็ยังไม่ได้พบพระเจ้า แต่ใช้พยายามฝืนตัวเองมากสวดภาวนา เพราะว่าอยากจะดึงพระเยซูคริสต์เนี่ยให้มาเป็นศูนย์กลางชีวิตให้เจริญชีวิตเป็นปัจจุบันให้ได้ และใช้เวลาสวดนานนะครับ18 ปีอย่างน้อยที่ใช้ชีวิตเพื่อไตร่ตรองรำพึงฉะนั้นเวลาเราจะบอกว่าทำไมวันนี้สวดไม่รู้เรื่องทำไมเรายังไม่พบพระเยซูขอให้คิดแบบเทเรซาเขาเองไม่ได้เข้าอารามปุ๊บกลายเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับเทเรซาใช้เวลานานมาก แล้วก็แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับเทเรซานะครับ เขาคิดว่าตัวเขาเองเป็นคนบาป เพราะว่าเขาฟุ้งเฟ้อมาก่อนเขาใช้ชีวิตแบบเรียกว่าหลงไหลเนี่ยพูดง่ายๆว่าวัยสาวเนี่ยอยากจะ เรียกว่าเป็นที่ดึงดูดใจของชายหนุ่ม เขาก็คิดเรื่องนี้คิดยังคิดไม่ตกแล้วก็ยัง ติดใจกับพวกบรรยากาศแฟชั่นหรูหราโอ้โหใช้น้ำหอมที่ดีมีเครื่องประดับใส่ตุ้มหูงดงามใส่สายสร้อยอะไรเขาก็จินตนาการไปเรื่อยแต่ถ้าว่าทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยด้วยการสวดภาวนาเนี่ยช่วยมาก เมื่อไปอยู่ในอารามที่ตัวเองอยู่นะตัวเองก็ได้ ได้ฝัน เห็นหลายอย่างเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนหน้าที่จะอยู่ในอารามก็อย่างว่านะปีศาจมันก็ทำงานแหละ มันก็ทำงานมากก็คือป่วยอาการหนักมากเลยแหละ ก็ต้องส่งกลับบ้านไประยะหนึ่งไปรักษาตัว ก็หมอก็คิดว่าอาการไม่ดีแหละแต่พอเขาดีขึ้นเนี่ย เขาก็ภาวนานะ พวกซิสเตอร์ต่างๆก็ช่วยภาวนา เมื่อเทเรซาดีขึ้นเขาอยากรีบกลับอาราม รู้สึกชักติดใจกับชีวิตอาราม ก็มา ทั้งที่ บิดาของตัวเองบอกให้พักผ่อนก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวพ่อไปส่งเองก็ไม่ยอมนะครับ พอกลับมาอารามก็ ใช้ชีวิตดีเรื่อยมา แล้วก็ได้ภาวนามาก ภาวนาทั้งที่มีการถูกรบกวนมากมายแต่ว่าก็ภาวนาจนกระทั่งได้เห็นนิมิตพระเยซูคริสต์ประจักษ์มาก่อนนะเห็นมือก่อน หลังจากนั้นก็เห็นใบหน้าแล้วก็เห็นทั้งองค์ แล้วต่อมาก็ยังอยากจะสัมผัสความรักของพระเยซูคริสต์ต่างๆ ก็เลยเคยเห็นนิมิตว่า ทูตสวรรค์เนี่ยนำศรที่มีเปลวไฟ มาปักทะลุหัวใจ นี่แม้เป็นความฝันแต่ตื่นขึ้นมาเป็นความจริงว่าตัวเองเจ็บปวดมากแต่เจ็บปวดในเขาเรียกว่าภวังค์ หมายถึงว่าอยู่ในความรักของพระเจ้าอย่างดูดดื่มทีเดียวจนแยกไม่ออกนะครับ และตัวเทเรซาเองเนี่ยก็มีความคิดหลายอย่างว่าเอ๊ะ อยู่ที่อารามแห่งนั้นเนี่ย มีการรบกวนมากเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องวาดภาพนะครับสุภาพสตรีสมัยนั้นหลายคนเนี่ยเข้าอารามอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีตัวเลือก มากที่สุดเป็นแม่บ้านแล้วอยู่อารามนี่ดีอย่างมีคนมาหามีอะไรก็ชีวิตสนุกสนานอะไรต่างๆมีคนมาเอาของมาให้มีของทำบุญมี เยอะแยะไปหมดเทเรซาบอกนี่คงไม่ใช่กระแสเรียกนะ เพราะว่ามีผู้หญิงหลายคนเข้าอาราม โดยเป็นแบบกระแสเรียกปลอมๆก็มีมากทีเดียว และนี่แหละคือปัญหา เราก็ต้องคิดนะครับว่าคนในปัจจุบันไปบวชเนี่ยเพราะอะไร อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับบางทีมีเด็กหนุ่มๆบอกอุ๊ยสังคมไทยเวลาไปบวชสังคมยกย่องบวชไม่กี่วันเดี๋ยวก็มีรถหรูเดี๋ยวก็มีเงินมีทองมีคนมาไหว้เราได้อยู่ตำแหน่งดีๆได้วัดดีๆได้โรงเรียนดีๆก็บางคนก็คิดถึงเรื่องนี้อันนี้เราต้องไตร่ตรองแล้วนะครับว่า กระแสเรียกแบบปลอมๆหรือกระแสเรียกจริงๆที่ทำงานเพื่อพันธกิจของพระเยซูคริสต์นี่ต่างกันมากทีเดียวนะครับ เทเรซาเขาก็เผชิญเรื่องแบบนี้ไม่ต่างกับนักบุญฟรานซิสแห่งอัสซิซีเลย หรือนักบุญแคลร์ไม่ต่างกัน นักบุญกาลาไม่ต่าง แม้ว่าตัวเองเนี่ยเขาเผชิญพวกนี้ตัวเองเทเรซาแม้โดนมาลาเรียเล่นงานหรืออะไรไม่ท้อถอยนะครับแต่ว่าหัวใจสำคัญนั้นจะต้องไตร่ตรองรื้อฟื้นกลับเข้ามาหาพระเจ้าอย่างดีแล้ววันหนึ่งเนี่ย พระเจ้าค่อยๆทำงานในตัวเธอแหละ จนอายุว่าพ่อจำไม่ได้แล้วล่ะ ก็ประมาณสักก็คงจะวัยที่40 กว่าแล้วมั้ง ก็อยากจะไปขอแม่ที่การว่าอยากจะตั้งไปรื้อฟื้น ชีวิตนักบวชใหม่ให้เคร่งครัดก็ต้องกลับไปต้นกำเนิดที่ตัวเองเชื่อ อย่างไรก็ตามต้องกลับไปที่แหล่งต้นกำเนิดในความเชื่อ จึงได้สถานที่แห่งหนึ่งก็คืออารามเซนต์โจเซฟ เซนต์โจเซฟนี่เป็นหัวใจสำคัญนะครับสำหรับเทเรซาปีนี้เป็นปีนักบุญยอแซฟด้วยเราต้องคิดเรื่องนี้ เพราะนักบุญยอแซฟช่วยเธอให้หายป่วยนักบุญยอแซฟช่วยเธอหลายอย่างจึงปฏิรูปอารามที่เคร่งครัดแล้วก็มีเพื่อนที่ตามไปด้วยรวมทั้งหมดอีก4คนเนี่ยเพื่อจะรู้พื้นเคร่งครัดเลยเป็นอารามที่ภาวนาจิตภาวนาชั้นสูงเป็นนักสมาธิ แล้วก็ ถือว่าเครื่องหมายความยากจนจริงๆไม่ติดอะไรเลยก็คือไม่สวมรองเท้าก็คือ barefoot เนี่ยแหละจึงตั้งคณะอารามคาร์เมไลท์ที่ไม่สวมรองเท้า นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับแล้วท่านอ่านมากนะครับด้วยความจริงแล้ว ท่านอ่านโดยเฉพาะ พระคัมภีร์ที่เขียนคำอธิบายโดยนักบุญเจโรมเนี่ยเขียนมากทีเดียวแล้วสวดของนักบุญยอแซฟแล้วก็ พูดถึงเรื่องนี้มาก ในที่สุดท่านก็ได้เจอเพื่อนคนสำคัญนะครับนั่นก็คือนักบุญจอห์นแห่งไม้กางเขน ก็บอกให้ไปปฏิรูปทั่วโลกแล้วช่วงนั้นสัก30อารามมั้งว่าให้ถือเคร่งครัดจึงวันนี้แหละ จึงเป็นสิ่งที่เราได้มรดกสำคัญมากของชีวิตนักพรตนะครับ และท่านได้จบชีวิตที่เมืองซาลามังกาประเทศสเปนนะครับด้วยความจริงพ่ออยากจะนำเรื่องของเทเรซาแห่งพระเยซูเนี่ยมาเล่ามากมายทีเดียว เพราะว่า เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งในสังคมวันนี้คนแสวงหากันมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับขอสรุปนิดเดียววันนี้บทอ่านจากจดหมายเปาโลถึงชาวโรมนี่สำคัญนะครับเพราะเมื่อวานเราพูดถึงเปาโลพูดถึงคำว่าผู้ชอบธรรมความชอบธรรมเนี่ยมากทีเดียว อย่างชาวยิวเขาก็เป็นในเรื่องกฎหมายว่าจะนำไปสู่ความชอบธรรมวันนี้เปาโลพูด อย่างเช่นว่าอ้างถึงอับราฮัมอับราฮัมเป็นคนชอบธรรมไม่ใช่เพราะท่านเพียงแต่เป็นคนดี หรือว่ามีกิจในชีวิตเจริญชีวิตเป็นคนดีไม่ใช่ครับพื้นฐานอยู่ที่ความเชื่อ ส่วนกษัตริย์ดาวิดก็เหมือนกัน ที่ การที่เป็นผู้ชอบธรรมดาวิดก็บอกสำคัญสุดผู้มีความสุขในโลกก็คือไม่มีบาปและต้องมีความเชื่อ อันนี้จะเป็นพื้นฐานในชีวิตแม้ดาวิดจะยิ่งใหญ่เท่าไหร่ มีอำนาจมหาศาลแต่ทว่าความเชื่อเท่านั้นที่จะเป็นพื้นฐานทำให้บุคคลหลายคนกลายเป็นผู้ชอบธรรมคนชอบธรรมได้นะครับเชื่อในพระเยซูคริสต์ อันนี้เป็นรูปแบบทั้งอ้างอิงถึงอับราฮัมในพระเจ้าดาวิดยึดมั่นในพระเจ้า และตัวเราเองต้อง คิดเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าบางคนมาถามแล้วว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้ถือศาสนาอะไรก็ได้เราเพียงแต่ขอให้ทำตัวเป็นคนดีก็ใช่แล้วแต่ทว่าไม่พอต้องมีพื้นฐานลึกลงไปไปถึงรากเหง้าแบบเทเรซากลับไปถึงรากเหง้าชีวิตจริงๆนะครับแล้ววันนี้อย่าลืมเรามีค่าคนในยุคปัจจุบันพ่ออยากอธิบายมากทีเดียวครับเรามี hidden agenda หรือว่าวาระซ่อนเร้นสร้างเรื่องง่ายๆให้มันซับซ้อนจำนวนมากพระเยซูคริสต์พูดในวันนี้นะครับ พวกที่ซับซ้อนอะไรมีลับลมคมในทุกอย่างจะถูกเปิดเผยออกมาทั้งหมดไอ้ความโกหกมดเท็จความที่สร้างภาพจะต้องปรากฏเพราะ วันนี้เนี่ยปีศาจมันจะใช้ความกลัวความกังวล ให้เป็นอุปสรรคกับการเจริญชีวิตมาก แต่ว่าวันนี้พระเยซูคริสต์บอกอย่ากลัวความจริงมันจะปรากฏขึ้นไม่ว่าเราจะเผชิญสิ่งใดก็ตามในชีวิตความจริงเท่านั้นมันจะปรากฏให้เห็นเพราะเรามีค่าอันนี้สำคัญมากจริงๆเปรียบเทียบว่านกกระจอกแม้5ตัวมันราคา2บาท แต่ว่าเราเนี่ยมีค่ามากมายจนนับขนาดเหลือขนานับพระเจ้ายังดูแลนกกระจอก แล้วกับภาษาอะไรกับเราเส้นผมสักเส้นจะตกนี่พระเจ้าก็ยังรู้เส้นผมของเรานะครับฉะนั้นเราต้องไตร่ตรองเรื่องนี้วันนี้พ่อภาวนามากเป็นพิเศษสำหรับบรรดานักพรต ทุกท่านของอารามคาร์เมไลท์ และภาวนามากเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่ต้องการคำภาวนา ผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้และผู้ที่มีชื่อเทเรซาแห่งอาวิลานะครับหลายคนจะเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูอย่างไรก็ตาม พ่อภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดวันที่15ตุลาคมและเดือนตุลาคมทุกคน และเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการ ขอพระเจ้าได้เปิดทาง เปิดแสงสว่างให้กับชีวิตเราอาเมน